โอ้สวยงามครับตัวนี้ครับ สวยงามมากครับ โอ้ตัวใสครับ พี่น้อง จับกุ้งมือเปล่า ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เมื่อนี้พาพี่น้องมาจับกุ้งครับ จับกุ้งในบ่อก้ามกรามครับกุ้งก้ามกรามครับ จับกุ้งในบ่อกุ้งก้ามกรามธรรมชาตินะครับ นะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นกุ้งก้ามกรามครับเนี่ย เอามาไต่จับกุ้งกันครับ นี่กุ้งก้ามกรามนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวมือเปล่าจับครับเดี๋ยวสาธิตเอามือเปล่าจับครับ นี่ครับ เดี๋ยวเอามือใส่เข้าไปครับ นะถอยไปแล้วครับถอยไปแล้ว อ๋อ นี่ครับนี่ครับเห็นแตะกามครับโอ้น้ำคุณครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอา มันคุ้นข้างหน้าครับ แมงน้ำก็หลายหลายครับ นี่ครับเห็นกล้ามแล้วครับเดี๋ยวใส่มือจับเอาครับ ภาพอาจจะว่าชัดนะครับ นี่โอ้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ใส่สวยๆครับ กล้ามเขียวแล้วครับ สวยงามสวยงามสวยงาม นี่ครับตัวใสนะครับ ตัวใสนะครับ นี่เราจับมาละสักครู่หนึ่งแล้วนะครับ นี่จับมาสวยๆเลยครับนี่สวยๆครับ วันนี้ไม่ต้องใช้สุ่มนะครับ วันนี้ไม่ต้องใช้สุ่มนะครับ ครับทดลองใส่มือเปล่าครับพี่น้องครับ มาครับมาครับ ต่อครับบ่อกุ้งธรรมชาตินะครับ มันอยู่น้ำสาลายไหมครับพี่น้องครับนี่เอามือเอา นี่เดี๋ยวเอาน้ำออกกันครับ น้ำมันขุ่นครับขุ่นข้างหน้า มันเป็นฝ้า กล้องเลี้ยวไปเห็น นี่สวยๆเลยครับ นี่ตัวผู้นะครับเอาเดี๋ยวมือจับครับ อ๋อได้ปะน้อนี่เดี๋ยว เอามือเข้าไป ไปสวยงามนะครับตัวผู้นะครับ นี่อยู่ข้างๆกับนี่เอาเดี๋ยวมือใส่กันครับ อึ๊บ สวยงามสวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับสวยงามนะครับ ตัวผู้นะครับ มาพี่น้องวันนี้ผ้าจับมือเปล่าครับ เป็นกุ้งก้ามกรามบ่อกุ้งก้ามกรามธรรมชาติครับ ที่ผมเคย บอกไปก่อนหน้านี้ครับ มันมีสาหร่ายขึ้นครับพี่น้องครับนี่มีสาหร่ายธรรมชาติครับ สาหร่ายน้ำจืดนะครับ โอ้ งามครับพี่น้องครับสาหร่ายเนี่ย ในกุ้งมันมาอยู่น้องขังสาหร่ายครับ เดี๋ยวครับเอาตัวนี้ใส่มือเปล่าจับลองมือครับ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับเดี๋ยวเด้อ อึ๊บ ดิ้นดีครับ โอ้ สีสวยงามครับ สีใสครับ สวยๆ ครับ โอ้ สวยงาม สวยงาม มื้อนี้วางซุ่มเลยครับพี่น้องครับ นี่ลงเก็บในบ่อกุ้งก้ามกรามธรรมชาตินะครับ บ่อกุ้งก้ามกรามธรรมชาติ เนี่ย สาหร่ายดำๆ เนี่ยพี่น้อง สาหร่ายนะครับเนี่ย โอ้ งามงามครับ อันนี้มันแสงมันบ่ชัดครับ น้ำมันเป็นฝ้าครับ เดี๋ยวผมลูบให้เบิ่งครับ นี่สาหร่ายครับ นี่ครับ โอ้ สาหร่ายสวยงามมากครับ ขึ้นครับ กุ้งก็มาอยู่นำสาหร่ายครับ นี่ครับ นี่สาหร่ายนะครับ พี่น้องครับ นี่ตัวสาหร่ายมันครับ สาหร่ายน้ำจืดนะครับ งามคักครับพี่น้อง นี่มีกุ้งตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ มาลี้อยู่นี่นี่เอง เดี๋ยวใส่มือจับครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวเบิ่งสาหร่ายกันครับ สวยงามครับ นี่ตัวเล็กมาลี้อยู่นี่ครับ เดี๋ยวนะ อึ๊บ ดิ้นดีครับ หนีบ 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 หนีบมือ สวยงามครับ สวยงาม จับกุ้งมือเปล่านะครับ วันนี้ พามาเบิ่งอยู่บ่อกุ้งธรรมชาติครับพี่น้องครับ นี่ครับ สาหร่ายขึ้นสวยงามมากครับ โอ้ ที่ผมพามาดูบ่อกุ้งธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ กุ้งก้ามกรามก็จะขึ้นมาอยู่บนสาหร่ายแบบนี้ครับ กล้องมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ แล้วใส่มือเอาน้ำออก ใส่มือเอาไอ้ฝ้าที่มันอยู่บนผิวน้ำออก มันเหลียวบ่เห็นครับ เนี่ย เห็นบ่ ฝ้ามันแล่นเข้ามา มันก็เหลียวบ่เห็น เนี่ย เอามือเอาออก นี่ นี่ครับ มือเปล่าเด้อครับพี่น้องครับ น้ำขุ่นแล้ว อ๋อ ขุ่นไปละ เอาละ เหลียวเห็นบ่เนาะนี่ เอาละ ลงละ อึ๊บ สวยงาม เอาหนีบอีกแล้ว สวยงามครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอดครับ นี่ครับ นี่ผลงานครับ